SME D Bank จับมือสมาคมนักธุรกิจอาเซียน หรือ เอ บี เอ เปิดหลักสูตรผู้นำธุรกิจอาเซียนไทยจีน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือกับสมาคมนักธุรกิจอาเซียนหรือ เอ บี เอ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนหลักสูตรพิเศษระดับผู้บริหาร ผู้นำนักธุรกิจอาเซียนไทยจีน หรือ นอทหนึ่ง มุ่งหวังยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยให้สามารถบุกตลาดจีนได้อย่างมืออาชีพ โดยโครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญของ SME D Bank ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้ประกอบการไทยให้มีความพร้อมและมีศักยภาพในการขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดจีนที่มีโอกาสมหาศาล การจับมือกับสมาคมนักธุรกิจอาเซียน จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้รับทั้งองค์ความรู้เชิงลึก การเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจและการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างเหมาะสม
วันนี้ก็จะเป็นการ วันนี้เป็นการ เอ็ม โอ ยู นะครับ หรือทำความตกลงร่วมในเรื่องของการจัดหลักสูตรนะครับ ให้กับผู้บริหาร ที่ทำธุรกิจ นะครับ ในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะนำสินค้าไทย นะครับ ส่งออกไปจีน นะครับ ซึ่งสมาคมธุรกิจอาเซียนเนี่ย ทำเรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาเรียนปรึกษาหารือนะครับ กับท่านรองชาตรี นะครับ ของ SME D Bank นะครับ ซึ่งท่านก็ มีความประสงค์อยากจะช่วยผู้ประกอบการอยู่แล้ว ก็เลยมา ช่วยกันผลักดันหลักสูตร นักธุรกิจ นะครับ จีนอาเซียนเนี่ยให้สามารถที่จะนำเงินตราเข้าประเทศไทยได้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ต้องเรียนกับทางท่านสื่อมวลชนก่อนนะครับว่าการทำงานของทางธนาคาร เอส เอ็ม อี Development Bank เนี่ยกับสมาคมนักธุรกิจอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเริ่มเป็นปีนี้เป็นปีแรก ในความเป็นจริงเนี่ยเราเริ่มทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสิบ
นะครับก่อนโควิดตอนนั้นเรามุ่งเป้าประสงค์ไปเรื่องของการสร้างให้ผู้ประกอบการในธุรกิจภาคท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับก็ได้รับความกรุณาจากทางสมาคมนักธุรกิจอาเซียนเนี่ยมาเติมเต็มความรู้ให้กับทางลูกค้าของทางธนาคารนะฮะยุคนั้นเนี่ยต้องเรียนว่ายังเป็นยุคที่ยังไม่มีใครรู้จัก Agoda อะไรเลยนะครับอันเนี้ยทางสมาคมอาเซียนก็มาช่วยเรา แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะครับทางสมาคมเองก็เริ่มเห็นว่าทิศทางการค้าโลกเนี่ยเปลี่ยนไปก็ไปจับที่ตลาดต่างประเทศนะด้วยความตรงกันครับวัตถุประสงค์ของการพัฒนาลูกค้าของธนาคารปีนี้เนี่ยเราก็มีโจทย์ว่าเราจะพัฒนาลูกค้าเนี่ยในยุค ห้าจี นะครับหนึ่งใน G ที่เราจะพัฒนาคือการพาลูกค้าเนี่ย go to global หรือไปตลาดต่างประเทศ พบว่าทางสมาคมอาเซียนเนี่ยก็มีจุดแข็งคือมีพันธมิตรนะครับอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทางธนาคารก็เห็นว่าลูกค้าเราเองเนี่ยก็อยากจะไปค้าขายกับตลาดต่างประเทศที่จีนเยอะด้วยเหมือนกัน ก็เลยเป็นความร่วมมือกันครับว่าอย่างนั้นเนี่ยคงจะต้องอาศัยแขนของทางพันธทางทางสมาคมอาเซียนเนี่ยพาลูกค้าของ เอส เอ็ม อี ไปที่ประเทศจีน ในทางกลับกันครับเเมื่อลูกค้าเนี่ยไปเปิดตลาดการค้าขายที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดที่เข้าร่วมกิจกรรมเอง มีความประสงค์อยากจะใช้บริการสินเชื่อ ทางธนาคารก็ได้เตรียมผลิตภัณฑ์สินเชื่อเนี่ยนะครับเตรียมรองรับเอาไว้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการด้วย ในปีนี้นะครับธนาคารเนี่ยได้เตรียมผลิตภัณฑ์สินเชื่อเนี่ยใน สาม โครงการที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มอบไว้ให้เนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับแบ่งเป็น สาม โครงการครับ โครงการแรกเลยคือโครงการ Green Industry สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะติดตั้ง solar roof เพื่อลดต้นทุนการผลิต โครงการที่สองเนี่ยก็จะเป็นโครงการสินเชื่อ Beyond แล้วก็โครงการที่ สาม ก็คือสินเชื่อปลุกพลัง เป็นอีกโครงการละ หมื่น ล้านบาท อันนี้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน เวลาได้รับออเดอร์ค้าขายจากต่างประเทศมา volume เยอะมาขอสินเชื่อจากเราเพิ่มเติมได้ครับ อัตราดอกเบี้ยพิเศษครับ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ต้องนำเรียนนะครับว่าการลงนามความร่วมมือกับทางสมาคมนักธุรกิจอาเซียนครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดมิติหรือเปิดโลกทัศน์ให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะครับพวกยานะครับหรือพวกที่แปรรูปจากผลิตภัณฑ์ยานะครับท่านได้มีโอกาสมารับรู้ครับว่าตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยเป็นยังไง เมื่อกี้ที่อาจารย์บัญญัติได้นำเรียนนะครับ อันนั้นคือหลักสูตรชั้นสูงของเราเลยนะครับ เราเรียกว่านอท นะครับก็คือจะพาผู้ประกอบการไป แต่ท่านที่ยังคิดว่าเอ๊ะลังเลจะมาหรือไม่มาดีเนี่ยจริง ๆ ทางธนาคารกับสมาคมเนี่ยเตรียมไว้อีก สองถึงสาม หลักสูตรนะฮะเราเรียกว่าเป็นหลักสูตร warm up นะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะยังไม่เคยสัมผัสตลาดจีน ลองมาดูก่อนครับว่าท่านพร้อมไหม เราจะมีการให้ความรู้เดี๋ยวภาคบ่ายเนี่ยครับเราจะมีการให้ความรู้สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการที่คิดว่าอยากจะเตรียมค้าขายไปจีนต้องเตรียมตัวอย่างไงนะครับ แล้วก็เราทราบมาว่ามีตัวเลขคนสนใจในเยอะมากถึง ห้าหกสิบ คน ก็เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันว่าอาจจะต้องมีรุ่น สอง และรุ่นสามนะครับแล้วก็เราคัดจากคนร้อยกว่าคนเนี่ยครับเพื่อเตรียมเข้าหลักสูตรเข้มข้นของเราที่เราจะจัดขึ้นอีก step หนึ่งครับ ดังนั้นผมคิดว่าการเข้าร่วมครั้งนี้น่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยได้เป็นอย่างดีครับ
เรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ SME D Bank ได้เลยนะครับ กับสมาคมธุรกิจอาเซียนได้เลยนะครับ มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านเสียไปเนี่ยท่านจะได้คืนกลับมา เกินคุ้มแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนครับ
สำหรับช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่ทางท่านผู้ประกอบการได้รับดูสื่อเนี่ยอันนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าหากท่านสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของธนาคารและก็สมาคมนักธุรกิจอาเซียนเนี่ยทาง SME D Bank เนี่ยได้จัดเตรียมช่องทางนะครับสำหรับที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ register เข้ามาผ่าน SME ดี เอ็กซ์ Platform นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทาง เอส เอ็ม อี เนี่ย D Bank เนี่ยนะครับได้พัฒนาขึ้นมาให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาส register เข้ามา เข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆซึ่งในหนึ่งในหลักสูตรนั้นเนี่ยก็คือหลักสูตรที่เราเตรียมพร้อมไว้กับทางสมาคมนี้แหละครับ ครับผม